รายงานผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาห้องสมุดประชาชนให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ Co Learning Space ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง ภายใต้การบริหารงานโดยนางสาวมุทิตา หลียัน ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอย่านตาขาว โดยมีนางสาววาสนา บุญเจริญ บรรณารักษ์ชำนาญการพิเศษ และนางสาววริษฐา ศรีหนู บรรณารักษ์อัตราจ้าง พร้อมด้วยคณะคุณครู ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอย่านตาขาว ได้ดำเนินการจัดโครงการพัฒนาห้องสมุดประชาชนให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ Co Learning Space โดยมีการดำเนินงานดังนี้ ไตรมาสที่ 1 ถึง 2 เดือนตุลาคม 2565 ถึงเดือนมีนาคม 2566 ได้รับเงินจัดสรรงบประมาณจำนวน 28,000 บาท ซึ่งมีแผนงานโครงการและการจัดกิจกรรมดังนี้
1. การให้บริการแต่ละโซนและการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้
โซนส่งเสริมการอ่านค้นคว้าข้อมูล มีโต๊ะ เก้าอี้ เพียงพอให้บริการกลุ่มนักเรียนและนักศึกษา
โซนคอมพิวเตอร์ ให้บริการคอมพิวเตอร์ ศึกษาค้นคว้าข้อมูลและเรียนรู้ ทั้งในระบบและนอกระบบโรงเรียน โซนกาแฟ จัดพื้นที่สำหรับนั่งพักผ่อนสบายๆ ให้กับผู้ใช้บริการจิบกาแฟและหนังสือ
โซนประชุม ให้บริการห้องประชุม กลุ่มย่อย กลุ่มนักศึกษา และประชาชนศึกษาแหล่งเรียนรู้ โซนพักผ่อน เป็นพื้นที่สำหรับนั่งพักผ่อนอ่านหนังสือ และฟรีบริการไวไฟอินเทอร์เน็ต โซนกิจกรรม ให้บริการพื้นที่จัดกิจกรรมที่ห้องสมุดจัดขึ้นให้กลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัย
2. กิจกรรมเรียนรู้ตามอัธยาศัยสำหรับคนทุกช่วงวัย อ่านประดิษฐ์คิดสร้างสรรค์ มีกิจกรรมดังนี้
การทำสายคล้องแมส การทำจานรองแก้ว การทำพวงกุญแจสื่อรัก การทำกุหลาบสื่อรักวันวาเลนไทน์ 3. กิจกรรมส่งเสริมสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ มีกิจกรรมดังนี้ การทำยาดมสมุนไพร
การทำน้ำสมุนไพรมหัศจรรย์ 4. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้สู่อาชีพ มีกิจกรรมดังนี้
การทำขนมหนุมานคลุกฝุ่น การทำวุ้นแฟนซี การทำแซนด์วิชสลัด การทำก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
5. กิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง มีกิจกรรมดังนี้
การปักชำต้นย่านตาขาว และการปักชำต้นกระบือ
6. นิทรรศการส่งเสริมการเรียนรู้ มีกิจกรรมดังนี้ นิทรรศการวันคล้ายวันพระราชสมภพ 2 เมษายน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ กิจกรรมการแข่งขันสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน 7. กิจกรรมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น ซึ่งมีกิจกรรมดังนี้
กิจกรรมวันลอยกระทง
ย้อนวันวานเมืองเก่าย่านตาขาว โครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองเก่าตรัง 8. กิจกรรมอนุรักษ์ความรู้และภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งมีกิจกรรมดังนี้ ได้มีการทำทำเนียบภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยรวบรวมผู้รู้ในอำเภอย่านตาขาว และมีการอนุรักษ์พืชคืนถิ่นประจำอำเภอย่านตาขาว เพื่อเป็นสถานที่สืบค้นให้แก่กลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัย โดยมีเป้าหมายและผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 680 คน ไตรมาสที่ 3 เดือนเมษายน ถึงเดือนมิถุนายน 2566 ได้รับเงินจัดสรรงบประมาณ 14,000 บาท ซึ่งมีแผนงานโครงการและการจัดกิจกรรมดังนี้ 1. นิทรรศการส่งเสริมการเรียนรู้วันสำคัญ มีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์วันฉัตรมงคล วันพืชมงคล และวันวิสาขบูชา 2. กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้อ่านประดิษฐ์คิดสร้างสรรค์ DIY ซึ่งมีกิจกรรมดังนี้ ตะกร้าเก็บของ DIY ไม้ไอติมหรรษา กระบองเพชรจำลอง ที่คั่นหนังสือโอริกามิ ดินสอหรรษา กระเป๋าใส่ดินสอจากขวด กรอบรูปจากกระดาษลูกฟูก ตะกร้าอเนกประสงค์ และหมวกปิกาจู 3. กิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยี มีกิจกรรมดังนี้ การพัฒนาทักษะดิจิทัล โดยมีเป้าหมายและผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 145 คน ไตรมาสที่ 4 เดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายน 2566 ได้รับเงินจัดสรรงบประมาณ 15,000 บาท ซึ่งมีแผนงานโครงการและการจัดกิจกรรมดังนี้ 1. นิทรรศการส่งเสริมการเรียนรู้วันสำคัญ มีกิจกรรมดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว กิจกรรมส่งเสริมการอ่านวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษา 2. กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้อ่านประดิษฐ์คิดสร้างสรรค์ DIY ซึ่งมีกิจกรรมดังนี้ ดินสอแต่งตัว พวงกุญแจ love love การ์ด pop-up บอกรักแม่ และมะลิสื่อรัก โดยมีเป้าหมายและผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 2,710 คน สรุปเป้าหมายและผู้เข้าร่วมกิจกรรมไตรมาสที่ 1 ถึง 4 มีทั้งหมด 3,535 คน
ข้อเสนอแนะ คือ การจัดสรรงบประมาณโครงการในแต่ละไตรมาสควรดำเนินการตั้งแต่เดือนแรกของไตรมาส เพื่อดำเนินการวางแผนในการจัดทำโครงการและกิจกรรมให้ทันเวลาที่กำหนด
ประเด็นท้าทายคือ มีกิจกรรมส่งเสริมการอ่านที่หลากหลายและน่าสนใจสำหรับกลุ่มเป้าหมายทุกช่วงวัย เช่น กิจกรรมส่งเสริมการอ่านงานประดิษฐ์คิดสร้างสรรค์ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ด้านเทคโนโลยี และกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการเรียนรู้ด้านอาชีพ ตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย การแก้ปัญหาคือ เร่งดำเนินการประชุมเพื่อจัดวางแผนการจัดทำโครงการและกิจกรรม เพื่อรองรับในการจัดสรรงบประมาณในแต่ละไตรมาสให้ทันเวลาที่กำหนด
ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอย่านตาขาว ขอขอบคุณผู้เข้ารับชมทุกท่าน